ทะเลาะเรื่องผู้ชาย เจนี่ขีดกลางวุ้นเส้น ขั้นอันฟอนเคลียร์น้ำตาแตกไม่พูดถึงอีก จากนี้คุยตรงๆบันเทิง เคลียร์กันน้ำตาแตกไม่คุยกันเป็นปี ท้ายที่สุดเพื่อนก็สำคัญกว่าผู้ชาย ทะเลาะเรื่องผู้ชาย เจนี่ขีดกลางวุ้นเส้น ถึงขั้นอันฟอนเคลียร์กันแล้วไม่พูดถึงอีกเลย หลังจากนี้คุยกันตรงๆสองเพื่อนซีวุ้นเส้น และเจนี่ จากแก๊งนางฟ้ามาเปิดใจในรายการสามแซบนอกจากทั้งคู่จะขอแก้ข้อมูล ไม่ใช่แก๊งนางฟ้า แต่เป็นแก๊งคุณตา ตั้งชื่อกรุ๊ปไลน์จะเห็นชื่อ แก๊งคุณตา ตั้งแต่พอล่ามีลูกคนแรก เพราะพอล่าเด็กสุดเอราก็เป็นตา ไม่ได้เป็นนางฟ้าถามถึงเรื่องปมทะเลาะในอดีต ทั้งคู่เคยมีประเด็นถึงขั้นอันฟอนกันเลย เจนี่ยอมรับว่างอนเหมือนแฟน รักแฟนแล้วงอน วุ้นเส้นก็ยอมรับว่างอน น้อยใจ เราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะขนาดนี้ตอนนั้น เป็นข่าวดังมากเลยนะ เจนี่ย้ำว่าน้อยใจมากกว่า เป็นเพื่อนกันแล้วทำไมไม่บอก เจนี่เหมือนงอนแฟน โกรธ อันฟอน เด็กๆแต่ท้ายที่สุด เพื่อนก็สำคัญกว่าผู้ชาย อ่านข่าวขีดกลางสัตว์กันนัว ไอจีคริสโพสต์แบบนี้ขีดกลางโยงดราม่าตัดเพื่อน หลังเจนี่ประกาศเทวุ้นเส้นขีดกลางคริส อ่านข่าวขีดกลางวุ้นเส้นขีดกลางคริสยิ้มสู้ กอดเพื่อนเมื่อคืน หลังเจอดราม่ากระหึ่มเจนี่ประกาศตัดขีดกลางไอจีถล่มด่าคลิป ถามว่าแสดงว่าทะเลาะกันเรื่องผู้ชาย เราไม่ต้องไปเอ่ยว่าเป็นใคร ทั้งเจนี่ และวุ้นเส้น พยักหน้า ยอมรับ เจนี่ ตอบว่า ใช่ แต่ตอนนี้มีลูก มีสามีแล้ว ไม่ต้องพูดแล้ว บ้าน วุ้นเส้น บอกว่านั่นคือครั้งแรก และครั้งเดียวที่มีปัญหากัน อ่านข่าวขีดกลางเจนี่ เชื่อทำธุรกิจกับวุ้นเส้น ไร้ปัญหา เพราะเคยทะเลาะกันมาก่อน เรื่องงานชัดเจน ถามว่าแลมาดีกันยังไง วุ้นเส้น เล่าว่างานแต่งงาน มากกี้ ขณะที่เจนี่ ก็เล่าว่า เว เดินมาบอก ยูโทโทกันแล้วทะเลาะกันทำไม เอาคนละแก้วชน ดีกันเลย วุ้นเส้น บอกอีกว่า เวกับนานาพยายามผูกความสัมพันธ์เราสองคนมานานมาก เจนี่เผยว่าด้วยความพื้นฐาน เจนี่กับวุ้น เรารักกันมาก เรื่องแค่นี้เป็นความงอนเล็กๆน้อยๆเจนี่ก็เหมือนรอเพื่อนล้อ นี่ก็เหมือนง้อแฟนไม่เป็น วุ้นเส้น เผยเช่นกันว่าทำยังไงดีไม่รู้จะเข้าหายังไงทะเลาะนานมากคนหนึ่งไปร่วมงานกลุ่มนี้ก็จะไม่มีอีกคนไป ทั้งคู่บอกเลยว่าเป็นปี โดยวุ้นเส้น บอกว่าเพื่อนก็อยากให้รวมกัน วันนั้นก็มาถึงแฮปปี้น้ำตาแตก ขณะที่เจนี่ยอมรับว่าก็ร้องไห้เลย พอเจนี่เคลียร์แล้วไม่คุยเรื่องเก่าเลย แมนพอที่จะตัดเรื่องไป ไม่พูดเรื่องเก่าเลย วุ้นเส้นก็เผยเช่นกันว่า พอดีกันแล้วก็ไม่เคยพูดถึงเลย มีแต่รักกัน พูดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร ปกติเราไม่เคยมีเรื่องอะไรกันอยู่แล้ว มีแค่เหตุการณ์นั้นเหตุการณ์เดียวที่ทำให้เข้าใจผิด หลังจากนี้เราคงคุยกันตรงๆ